อ่า อ่าโอเค เฮ้ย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  สิขึ้นยังไงบ่นี่เอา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  เอาเอาคนหน่อยขึ้นพี่น้อง แม่เบิ่งซอยคนเนี้ย สตาร์ทปั๊บขึ้นเลยพี่น้อง เออเอาเอาเห็นอะไรบ่นี่เอาเอาย่านบ่นี่เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารัก ฮักแพงสุผู้สุคนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาฮอดเฮียน อยู่ระยองแล้วครับผมมาเบิ่งกันเลยสภาพบ้านที่บ่มีคนอยู่อยู่ระยองมา อ่าคันที่เว้ากัน บ่ได้อยู่ ในบ่อนี่ก็ห้าหกเดือนได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าบ่าวเพชรกับสาวมนก็ ขึ้นไปมุกดาหาร ตั้งแต่เดือนเมษามั้งกันจำบ่ได้เนาะเดือนเมษาหรือเดือน เดือนพฤษภาเนาะลงไปเฮ็ดเฮียนอยู่มุกดาหาร ก็หกเจ็ดเดือนพี่น้องเอ้ย ประมาณหกเจ็ดเดือนเนาะบ่ได้พ้อกันครับผม สภาพก็สิรกแน่เพราะบ่มีคนอยู่ครับผม ก็มีปู่กับย่าเพิ่นก็มาทำความสะอาดเรื่อยๆอยู่เพิ่นก็มีเวลาเนาะเพิ่นเฮ็ดงานเนาะส่วนอันทางหลังบ่เฮ็ดเป็นบ่อเนอร์เซอรี่กุ้งน้อยเขาเจ้าสิเลี้ยงครับผู้ใดติดตามมาแต่ อันแต่โดนก็สิรู้จักเนาะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งเฒ่าแก่น่ะแต่ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงกุ้งเพราะว่า เลี้ยงยากครับพี่น้องเพิ่นก็เลย ไปปลูกทุเรียน เลยถ้าพาถ้าปล่อยปลูกทุเรียนช่วงนี้กุ้งก็เพิ่นก็เลยบ่ค่อยได้เลี้ยงก็เลยบ่ได้เห็นอันใบพัดน้ำตีกุ้งให้คือยังบ่าวเพชรเคยอยู่เนาะแต่กี้กันบ่าวเพชรอยู่ในบ่อกุ้งเฮาก็ได้ถ่ายบ่อกุ้งให้เบิ่งถ่ายกุ้งให้เบิ่งช่วงนี้เพิ่นพักอยู่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงพี่น้องยามใดฤดูใดมันเลี้ยงได้เพิ่นยังสิกลับมาเลี้ยงคือจังใดนี่แหละครับผม ช่วงนี้เพิ่นเลยไปหาปลูกทุเรียนอันนี้ก็ต้นไม้ที่เราพอกับเฒ่าแก่เพิ่น ตัดออกว่าเพิ่นสิปลูกทุเรียนหมดพี่น้องใส่พื้นที่เป็นประโยชน์ เพิ่นว่ามันบ่ได้ใส่ประโยชน์หยังมันเลยสิปลูกทุเรียนครับผม นี่ก็เป็นบ่อเนื้อ ว่างเก่า บ่ได้เลี้ยงครับผมบรรยากาศก็คือเก่าพุ่นตะเวน บรรยากาศก็ดีคือเก่าแหละครับแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงกุ้งก็อยากหกแน่ปกติถ่ายไปแบบนี้มันก็สิอัน อันตีน้ำใบพัดเนาะใบพัดตีน้ำเด้งๆๆๆๆอันนี้ก็บ่มีครับผมเพราะว่าบ่ได้เลี้ยงช่วงนี้ อันก็เฮียนปู่กับย่าพุ่นปู่กำลังเฮ็ดหยังกำลังเตรียมตัวไปเฝ้ารถแมคโครปู่ก็ได้เพราะว่าเราต้องไปคุ้มเหมือนเขาเจ้า อ่าถมดินเฒ่าแก่บัดนี้ถมบ่อกุ้งเลยเด้ ฟาร์มที่เพิ่นอยู่น่ะเพิ่นสิถมเลยเพื่อเพิ่นสิเอามา อ่าปลูกทุเรียนครับผมได้ยินแต่พรบอกให้ฟัง อันนี้ก็ตาพ่อกับย่าเพิ่นก็ไม่เสียหญ้าไว้นำแน่มื้อใดเพิ่นมาเพิ่นว่างเพิ่นก็มาไถหญ้าออกให้ สภาพก็โอเคพี่น้อง มันอ่าเฮียนน้อยหลังนี้มันก็เป็นเฮียนที่ เป็นเฮียนที่เฮาที่อยู่มาเป็นสิบสิบปีพี่น้องมันก็มีความผูกพันกันเด้ บ่าวเพชรก็ฮักเฮียนหลังนี้บ่ต่างหยังจากเฮียนอยู่มุกดาหารเด้อพี่น้องต้นมะขามก็ยังอยู่คือเก่าดกคือเก่าครับผม เป็นเพิ่นเพิ่นหายลูกกันพี่น้อง <laughs> ใน แอนแม่กับลูกหายกันแล้วบน ยังไงก็ฮักคือเก่าพี่น้อง แต่ตราบใดเฒ่าแก่เพิ่นยังคันได้มีโครงการเปลี่ยนหยังไปเฮาก็มาเล่นอยู่นี่คือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ ซ้ำพอคนหนึ่ง ก็มีโอกาสเดือนหนึงเขาก็จะมาจักเทียสองเดือนมาจักเทียคือเก่าล่ะเพราะว่าพาน้องมาหน้ามาเล่นน้ำปู มีพี่น้องถามว่าคันเฮ็ดเฮียนอยู่มุกดาหารแล้ว สิย้ายไปอยู่มุกดาหารเลยบ่ก็บ่ได้ย้ายไปเลยพี่น้องเพราะว่า ก็สิมาเล่นคือเก่า ก็เฮียนหลังนี้เฒ่าแก่เพิ่นคันได้ทุบทิ่ม เพิ่นคันได้เฮ็ดโครงการแนวอื่นเฮาก็มาเล่นมานอนคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ซ้ำพอเฮาคนหนึ่งอยู่นำเพิ่นมาเป็นสิบปี เพิ่นก็บ่ได้ให้คนอื่นมาอยู่ เพิ่นก็ยังให้บ่าวเพชรกับสาวมันอยู่คือเก่าครับผมเพิ่นดีนะเฮาซ้ำเป็น เป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะพี่น้อง ช่วงนี้มันก็ปลูกทุเรียนเพิ่นเลยบ่ค่อยได้มานั่นเบิ่งบ่อกุ้งปานใดแต่พอว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงกุ้งหรอกเด้เพิ่นพักอยู่ช่วงนี้เพิ่นพักฤดูมันมันฤดูนี้มันเลี้ยงยาก ได้ยินแต่พอว่าให้ฟังอันที่ตัดต้นไม้นี่เห็นมานอนเองแรงอยู่นี่ เพิ่นสิปลูกทุเรียนเด้อพี่น้อง แต่ที่ได้หลายต้นเติบเนาะตรงนี้มันเป็นที่ ที่ดินว่างที่ว่าเป็นเคยเลี้ยงงัวตะกี้ไหม บ่เป็นเคยเลี้ยงงัวแล้วนี่มันเป็นที่ดินว่างบ่เลยสิเลี้ยงพบปลูกต้นทุเรียนมาล่ะกุ้งมันเลยสิบ่ได้เลี้ยงมันสิปลูกต้นทุเรียนแทน อืมพอดีเป็นห่มเงาให้กับเฮียนหน่อยหลังนี้ <laughs> เฮาก็สิได้มาเล่นแต่พออยู่เดือนละเที่ยสองเดือนเที่ยพี่น้องพอเฮาก็อยู่นี่เนาะจักจะอธิบายแนวใดปูมันก็อยู่นี่พาน้องมาหน้ามาเล่นน้ำปูเนาะ ซึ่งเฮาเรียนเฮียนเฮาก็มาเล่นที่เก่านั่นล่ะ สภาพอากาศ โอ้ย บ่รู้จะตาติดหรือบ่อันนี้ทีวีมันห่างเลยพี่น้องแล้วมาตั้งไว้นี่ มันใส่บ่ได้แล้วครับผม อันที่อันที่เข้าไปเบิ่งในเฮียนได้บ่ครับ <laughs> นี่สภาพโอเคนะพี่น้องเนาะสามล้อข่อย ซาเล้งคู่ชีวิต อ่าพี่น้องมอไซค์นี่แหละครับ พี่น้องถามหาว่ามอไซค์คันขาวอยู่จังไหนเป็นจังได กันนี่แหละพี่น้องคันขาวก็โอเค อยู่คือเก่าคันได้ขาย <laughs> อันว่ามีเงินเนี่ยได้ก็ขายแล้วแม่เนาะ เออมอไซค์ข่อยก็สิขายก็ก็สิเป็นหยังวะที เออ พี่น้อง นี่คันขาวข่อยก็ยังอยู่คือเก่าซื้อหวยเด้อพี่น้อง เก้าสี่หกเจ็ด แต่ว่าเฮียนมันก็ยังหกคือเปาเพชรบอกให้ฟังนะเพราะว่าเขาเพิ่งมาฮอดเนาะแม่เนาะ คันในโมนิฟายพี่น้องแต่อัปเดตให้เบิ่งก่อนสภาพความเป็นอยู่ผลรองเท้าบ่าวเพชรกับบ่ได้เอาไปมุกดาหารน้ำที่ได้ซักอยู่พี่น้องบ่เนี่ย นี่นะพี่น้องที่พี่น้องถามมาว่า มอเตอร์ไซค์ผู้เจ้าไปยังไงก็นี่แหละครับผมอยู่นี่คือเก่าบ่ได้เอาไปบัดนี้เราเจียวลงไปน้ำนะแม่เนาะ นี่พี่น้องพี่น้องว่าสาวมนกับบ่าวเพชรแม่นเฮ็ดห้องครัว ก็ยังออกไปเฮ็ดแนวกินทางนอกคือเก่าเนาะแม่เนาะนี่ละห้องครัวขนาดว่าอยู่บ่อกุ้ง เฮ็ดห้องครัวแล้วก็ยังก็ยังบ่ได้เฮ็ดแนวกินในนี่เนาะแม่เนาะ ว่าเฮาเฮ็ดคลิปเฮาก็มักออกไปเฮ็ดเดิน นี่พี่น้องว่าเป็นหยังคือบ่ต่อห้องครัวง่ายๆอยู่มุกดาหารบ่าวเพชรก็เลยยกตัวอย่างเมืองว่าขนาดอยู่ระยองก็ต่อเห็นบ่นี่เฮ็ดห้องครัวห้องครัวน้อยๆเฮาเนี่ยก็บ่เฮ็ดคือเก่า เฮายังออกไปเฮ็ดอันอยู่อัน หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่อันทางนอกคือเก่าแม่นบ่แม่ เพราะว่ามันเป็นนั่นเฮาเฮ็ดคลิปเฮาอยากให้พี่น้องเบิ่งแบบโล่งๆสบายๆควรบ่อุดเอาพี่น้องนี่ก็คือห้องครัว อ่าแม่นอยู่มุกดาหารเฮ็ดเฮาก็พอเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเฮาคันเฮ็ดพี่น้องเฮาก็เลยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่อั่นทางนอกไปก่อน เพราะว่าคันเฮาสิมีเงินเลี้ยงจังเฮ็ดห้องครัวดีๆนะพี่น้องมีพี่น้องมาเฮ็ดห้องครัวชั่วคราวก็ได้บ่าวเบียก็เลยอยากยกตัวอย่างให้เบิ่งว่า นี่ก็คือห้องครัวชั่วคราวคันเฮาเฮ็ดก็เฮ็ดแบบนี้มุกดาหารแต่ว่าเพิ่นบ่อยากเฮ็ดเพราะว่าอยู่ระยองเฮ็ดแล้วก็บ่ได้ใช้พี่น้องเห็นบ่เฮ็ดแล้วก็เอาปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆส่วนมาก บ่ไปคิดว่ามันแออัดมันควรแออัดคันเฮาเฮ็ดโล่งๆเฮ็ดธรรมชาติมันสิโอเคเนาะพี่น้องเนาะมาเอาลองมาสตาร์ทมอไซค์เฮาเบิ่งบัดนี้สวัสดีจ้าเพื่อนน่ะ ผู้ต่ำก็ได้เพื่อนผู้ต่ำบอกเอาเอาเอา เอา <laughs> เจ้า สวัสดีจ้า มาน่ะเมื่อคืนนี่มันกอดกับปูว่าสั่นมันหืมมาลูกมามาสตาร์ทเบิ่งกันนะบัดนี้ อ่าพี่น้องสตาร์ทเบิ่งกันนะ หลังจากบ่ได้ขี่มา น้ำมันมีหรือบ่ อ่ามีขีดหนึ่งเนาะพี่น้องนะมีขีดหนึ่ง อ่า อ่าโอเค เฮ้ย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  สิขึ้นยังไงบัดนี้เอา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  เอาเอาคนหน่อยขึ้นพี่น้อง แม่เบิ่งซอยคนเนี้ย สตาร์ทปั๊บขึ้นเลยพี่น้อง เออเอาเอาเห็นยังไงบัดนี้เอาเอาย่านบัดนี้เอา <laughs> เอ้ยเนาะ ขึ้นได้เลยคนเก่งแต่เขาย่างคูเด้อพี่น้องมันบ่ล่มครับผม มาเป็นย่างคูเด้อมัน บ่มีลมครับผมโอ้ยเอาดับไปก่อนดัน อ่าก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสตาร์ทได้แต่ว่าไปกระลองสตาร์ทแต่เมื่อคืนเที่ยงนึงแล้วล่ะ อืมอันสีเสียงมันดังแก๊ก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 ดิมันอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันมันบ่ค่อยได้ขี่แหมมันเลยเสียง อันมีเสียงน้ำมันแบบมันแห้งไงพี่น้องแบบพวกสายพานพวกหยังมันมันเลยแห้งแก๊ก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 
ไปล่างเขาเช็คเบิ่งให้
อืมสภาพยังโอเคไหมคันสิเว้าคันล่างออกมานี่ก็ไม่ทั้งหมดละกับคันดำเนาะแม่เนาะ
เขาก็รถชื่อใหม่เนาะ
อืมแต่ว่ามันก็สิ แต่ว่ามันก็สิมีอัน แต่ว่ามันก็สิมีอัน อ่าความแบบว่าเขาสนิมเนี่ยจักหน่อยก็มีเด้เพราะว่ามันอยู่อัน นี่บ่สนิมพี่น้องว่ามันอยู่กับน้ำเค็มเนาะ มันแล่นกับบ่อกุ้งพี่น้องสภาพมันก็นี่ นี่มันมีข้าวสนิมได้เห็นว่าเบิ่งดีๆนี่ นี่เห็นป่ะ มีสนิมเนี่ยจักหน่อย สภาพ โอเค เอาเดี๋ยวบ่ไปสิเบิ่งใบอิหยังมันกันนะ ยังอยู่ครบดีบ่ อ่ะมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง เบิ่งใบเบิ่งหยังมันโอเค ใบหยังก็อยู่คือเก่าเนาะนี่ ใบการซื้อขาย แต่ว่าทะเบียนมันสิขาดเด้อพี่น้องที่ได้ไปต่ออยู่ ต่อทะเบียนรถเจ้าได้ไหม
ฮะ
จะต้องไปต่อทะเบียนรถเจ้า
เป็นยัง
เอากับมันขาดเด้เอาบ่ได้มาต่อบางช่วงอยู่มุกดาหาร
ขาดจักเดือนน่ะ
เจ้าซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไล่เบิ่งเดี๋ยวไปถามเขาเจ้าอยู่ร้าน
มันเบิดใต้วงกลมมันอยู่ในรถนะมันเบิดวันสิ้นอายุ
อืม อืมโอเค สภาพก็ให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน อันสภาพมันก็บ่ได้ใส่งานนะแต่ว่าลมมันอยากแฟบได้ไหม เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ อืมพี่น้องสกูปปี้ไอคันนี้ก็ไปให้เอาลงไปให้น้องม่วนกับน้องมาน่าขี่โอ้ยมันกำลังตีคนหน่อยเอานั่นก็ไปทิ่มมันหรอ เอาไว้ให้น้องมาน่ากับน้องม่วนขี่อยู่มุกดาหารส่วนบ่าวเพชรก็สิขี่คันแดงแล่นน้ำข้นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันตัว <laughs> อืมอ่ะปิดไว้พี่น้องวันนี้ อืม สภาพก็โอเคพี่น้องโอ้กระตานี่ไว้จะไปใส่หน่อไม้แล้วนี่ ข้างหลังก็ยังหกแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นสวนเขาเจ้าว่าเป็นสวนเฮาเด้อครับอันนั้น อืมถ้าเป็นสวนเฮานี่เท่าพอเราเฮ็ดสะอาดหมดนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นสวนของเขาเจ้าข้างบ้าน สภาพเลขไม่เรียนในเท่าใดเดี๋ยวเบิ่งเลขไม่กัน มันสิขึ้นวะผมก็เรียนได้หกร้อยกว่าโลนึงพี่น้อง อืมเนี่ยรถคันนี้ผมก็เรียนได้หกร้อยโลจริงแม่ อืมบ่ค่อยได้ขี่เนาะพี่น้องเนาะ ข้างหน้าเนี่ยไฟเฟื่อนก็โอเค ไฟตาเพชร โอเคอยู่ดีสมบูรณ์ล้อหน้านี่มีร่มอยู่ ล้อหน้านี่มีร่มแต่ว่าล้อหลังอยากร่มแฟบนิดนึง มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันบ่ได้ใส่งานเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเห็นยังนะ อืมเจ้านี่เนาะ อันพี่น้องได้ยินบ่เสียงรถแมคโคร อ่านี่เด้ วันสิ้นอายุแม่เห็นวันนี้พี่น้อง เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาตอนนี้มันจักเดือนแล้ว
<laughs> หลายเดือนน่ะแต่
สิงหากะกันยา ตุลา พฤศจิกาหมดแล้ว สี่เดือนแม่
สี่เดือน
เออหมดแล้วสี่เดือนพี่น้อง
โดนจับแล้วเนาะ
เออกับว่าหลายดอกมอไซค์ โอเคพี่น้อง อันนี้ก็คือหลังบ้านเด้อพี่น้อง คันมีคนอยู่กับสิแปนก็นี่เนาะอันนี้คนบ่ได้อยู่ต้นอันนี้ดอกไม้กับป้าข้างบ้านมันปลูกไว้นั่นแหละป้าข้างบ้านเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาดูแลกันพี่น้อง เพิ่นก็มีที่หลายหม่องบ่เบเคยเว้านำเพิ่นอยู่ ที่มันหลายหม่องหลายเพิ่นก็บ่มีเวลามาเบิ่งเพิ่นก็ปล่อยถิ่มไว้พวกนี้พี่น้องพุ่นน่ะ อันนี้ก็คือดงงูเหลี่ยมเด้อนี่ <laughs> พี่น้อง แต่กี้สมัยว่าเวทเลี้ยงไก่มีงูเหลี่ยมมากินเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ย จึงพี่น้องเป็นห่วงน้องมาหน้าเพราะเป็นการระมัดระวังเอาละครับผม อ่าเป็นยังไงครับ นอนรับฝันดีว่ามานอนเฮียนนะ
นอนใช่ก็รับมิดบ่ได้ฟันดีตักเถื่อ
อันเนี้ยนะ
บ่ฟันเห็นหยัง
อันอันเพิ่งกระหกโยกก็เลยทายแต่ช่วงนี้พี่น้องได้ทำความสะอาดก่อน อันเล็กอันนั้นลูกจะเอามาทิมใส่จะเห็นเป็นนะ
อืมแล้วแต่สิเฮ็ดดอกเอาที่สบายใจ
มาเมื่อคืนนี่มันก็มานอนเองแรง
เมื่อยรถพี่น้องเมื่อยเมื่อย
เมื่อยขนาดแล้วเรียนสาวเดียวเลยนะแม่เนาะ
อืม
อันนี้ทีวี ทีวีก็อยู่คือเก่าแล้วพี่น้อง อยู่คือเก่าทีวีก็ได้ ตู้เย็นก็อยู่คือเก่าพี่น้องนี่ตู้เย็นเด้อนี่ตู้เย็นครับผม พัดลมก็อยู่คือเก่าพี่น้อง อืมพัดลมโอเค